สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็เจอกับอ้ำอีกแล้วในช่อง AMARI A ค่ะ วันนี้นะคะอ้ำจะมาแชร์ไอเดียหาเงินออนไลน์ง่าย ๆนะคะ ไม่ต้องลงทุนเลยแม้แต่บาทเดียวค่ะ และที่สำคัญทำงานแค่ครั้งเดียวนะคะ สามารถมีเงินเข้ากระเป๋าได้ตลอดเลยค่ะทุกคน เรียกง่าย ๆ ก็คือเราเหนื่อยแค่ครั้งเดียวนะคะ แต่ว่าก็มีโอกาสเงินเข้ามาในบัญชีของเรารัวๆค่ะทุกคนมีเงินเข้าได้ทุกวันเลย เรียกได้ว่างานนี้นะคะเหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาว่างนะคะ แต่ก็อยากมีรายได้เสริมก็สามารถทำได้นะคะ และอีกทั้งคนที่ว่างมากๆเลยนะคะ ไม่มีอะไรทำก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะทุกคนเพราะว่ายิ่งเราทำเยอะเราก็จะยิ่งได้เยอะขึ้นค่ะ และงานที่จะพาทุกคนมารู้จักในวันนี้นะคะ ก็คือการเขียนบทความหรือว่าเขียนบล็อกนั่นเองค่ะ ซึ่งหลายคนก็อาจจะอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเออมันทำงานยังไงแค่ครั้งเดียวให้ได้เงินเข้ากระเป๋าได้ทุกวัน เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูกันในคลิปนี้ค่ะ ก่อนจะไปฟังกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้อ้ำด้วยนะคะ แล้วเราไปฟังกันเลยค่ะ และสำหรับแพลตฟอร์มที่เขียนบทความแค่หนึ่งครั้ง แต่ว่ามีเงินเข้าได้ทุกวันนะคะ ก็ต้องเป็นแพลตฟอร์มนี้เลยค่ะ TrueID นั่นเองค่ะ ซึ่งหลายคนก็อาจจะยังไม่รู้นะคะว่า TrueID เขามีพื้นที่ให้เราครีเอเตอร์นะคะ สามารถเขียนบทความเขียนบล็อกต่างๆนะคะ แล้วก็เป็นรายได้ได้ด้วยนะคะ โดยหลักการการได้เงินนะคะ ง่ายมากๆเพียงแค่เราเขียนบทความลงไปแล้วมีคนมาอ่านบทความของเรานะคะ ก็สามารถแลกเป็นเงินได้จากยอดวิวค่ะทุกคน และก่อนอื่นนะคะอ้ำจะขออนุญาตโชว์รายได้ตัวอย่างให้เพื่อนๆได้ดูกันก่อนนะคะ ว่าเออเนี่ยมันสามารถทำรายได้ได้จริงหรือเปล่า และนี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างรายได้นะคะ โดยเจ้าของรายได้อันนี้นะคะเขาเขียนบทความไปแค่หนึ่งบทความเท่านั้นเองนะคะ เดือนนี้เขาได้มา สองหมื่น กว่าบาทนะคะ ทุกคน อัตรารายได้นะคะจะอยู่ที่ หนึ่งพัน วิวสำหรับ หกสิบสาม บาทนะคะ ทุกคนก็คือถ้ามีคนเข้ามาอ่านบล็อกของเราอ่านบทความของเรานะคะพันวิวนะคะ เราก็จะได้แล้วค่ะง่ายๆ หกสิบสาม บาทค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะมันก็เลยเป็นที่มาของคำว่าเราทำงานแค่ครั้งเดียวแต่ว่ามีเงินเข้าได้ทุกวันค่ะทุกคน เพราะอย่างเช่นว่าถ้าสมมติอ้ำทำบทความขึ้นมาบทความหนึ่งอย่างเช่น สามอาหารสำหรับเด็กหออะไรเงี้ยแล้วมีแบบเด็กหอนักศึกษามาอ่านบทความของอ้ำเยอะมากๆเลยเป็นหมื่นเป็นล้านวิวนะคะอ้ำก็จะได้เงินเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ทุกคนมีคนดูเพิ่มขึ้นเท่าไหร่อ้ำก็จะได้เงินเข้ามาเรื่อยๆกลายเป็นว่าอ้ำทำแค่หนึ่งบทความอ้ำก็มีเงินเข้าทุกวันนะคะ แต่ถ้าเราอยากได้มากกว่านั้นนะคะ เราก็ต้องทำมากกว่านั้นนะคะ ทุกคนก็คือเขียนบทความหลายๆบทความนะคะ ซึ่งจะบอกก่อนนะคะว่าการเขียนบทความหรือว่าเขียนบล็อกรีวิวอะไรต่างๆนะคะ ทุกคนมันไม่ได้ยากเลยนะคะ เพราะว่าเออเราแค่มีโทรศัพท์เครื่องนึงแล้วก็เราคิดอะไรได้แล้วก็พิมพ์ลงไปนะคะ ทุกคนเดี๋ยวอ้ำจะคิดไอเดียง่ายๆให้ทุกคนฟังนะคะว่ามันสามารถเขียนบทความอะไรได้บ้างอ้ำ list มาให้ตามนี้นะคะ อาจจะเป็น how to การลดน้ำหนัก ห้า กิโลใน สาม เดือนนะคะ ก็อาจจะมีแบบคนที่เขาอยากลดน้ำหนักเขาก็มาอ่านบทความของเราหรือว่าสไตล์การแต่งตัวยุค เก้า เก้าสิบ เล่าประสบการณ์การเจอผี วิธีการหาเงิน สามพัน บาทใน หนึ่ง อาทิตย์ หรือว่าไอเดียการตกแต่งห้องสไตล์มินิมอล ห้าหนังซอมบี้ที่ควรดูก่อนตาย หรือว่าแบบห้ามหาลัยชื่อดังอะไรเงี้ยทุกคนสามารถคิดได้เยอะมากๆเลยนะคะ ใครที่มีประสบการณ์ด้านไหนก็เอามาแชร์ลงมาเขียนเป็นบทความลงได้หมดเลยนะคะ มันก็สามารถทำเงินให้เราได้หมดค่ะ ซึ่งอ้ำก็จะบอกเลยว่าแบบง่ายมากๆเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากลองเป็น creator เขียนบทความดูนะคะ อยากลองทำงานแค่หนึ่งครั้งแล้วก็มีเงินเข้ากระเป๋าได้ทุกวันนะคะ อ้ำจะแปะลิงก์สมัครไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ เป็นการสมัครเป็น creator ของ TrueID นะคะทุกคน และอีกอย่างหนึ่งอ้ำต้องบอกก่อนว่า TrueID เขามีเงื่อนไขนะคะ ก็คือมันจะมีพวกเรื่องลิขสิทธิ์อะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือเขาห้ามไปก๊อปข้อความที่อื่นมา ทุกคนก็ลองอ่านกันดู แล้วก็ดูพวกเงื่อนไขรายละเอียดข้อกำหนดอะไรอย่างเงี้ยให้เรียบร้อยกันด้วยนะคะเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ให้เหมือนกันค่ะ แต่ทุกคนมันไม่ได้จบแค่นี้นะคะ ทุกคนคืออ้ำได้บอกไอเดียสำหรับการหาเงินไปแล้วนะคะ ต่อไปอ้ำจะมาแชร์ไอเดียกันทำยังไงนะคะ ให้เราได้เงินเพิ่มขึ้นค่ะ โดยไอเดียแรกที่อ้ำจะมาแชร์นะคะ ก็คือการสร้างเพจขึ้นมานะคะ แล้วก็เอาบล็อกหรือว่าเอาบทความของเรานะคะ ไปแชร์ลงที่เพจที่เราสร้างขึ้นมาค่ะทุกคน เดี๋ยวอ้ำจะขึ้นตัวอย่างให้ดังนี้นะคะ ติ๊ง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  <laughs> ซึ่งตัวอย่างที่อ้ำได้เอามาโชว์ให้ทุกคนเห็นนะคะ ก็คือการสร้างเพจขึ้นมาแล้วก็เอาบทความของเรามาลงในเพจนะคะ ซึ่งมันก็จะทำให้มีคนเข้าถึงง่ายขึ้น แล้วก็จะทำให้คนมาเห็นมากยิ่งขึ้นนะคะ มันทำให้มียอดวิวเพิ่มขึ้น แล้วก็ทำให้เราได้เงินเพิ่มขึ้นตามยอดวิวค่ะ และไม่ใช่มีแค่เพจนะคะ ทุกคนเราสามารถแชร์ได้ทุกแพลตฟอร์มที่เรามีเลยไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube หรือว่า ไลน์ ส่งให้เพื่อนอะไรเงี้ยหรือว่า แพลตฟอร์มต่างๆ ได้หมดเลยค่ะ ใครมีแพลตฟอร์มอะไรก็สามารถแชร์ต่อได้ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ แต่อ้ำเชื่อว่าหลายๆคนที่ได้ดูคลิปนี้นะคะ บางคนอาจจะเริ่มต้นจากศูนย์เลยนะคะ เพราะฉะนั้นอ้ำก็เลยจะมาแชร์ว่าทำยังไงให้เพจของเราเติบโตไว คือในกรณีนี้อ้ำจะขอยกตัวอย่างเป็นแฟนเพจนะคะ ถ้าเราจะเอาบล็อกของเราบทความของเรามาแชร์ลงเพจทำยังไงให้มันมียอดวิวไวขึ้น เดี๋ยวอ้ำจะมาแชร์ให้ฟังค่ะ โดยก่อนอื่นนะคะอ้ำจะต้องพาทุกคนไปรู้จักแพลตฟอร์มนี่เลยค่ะ เอส เอ็ม เอ็ม Fastbud ค่ะสำหรับแพลตฟอร์มนี้นะคะ เป็นแพลตฟอร์มที่สามารถเพิ่มยอดไลค์ยอดเข้าถึงยอดวิวยอดผู้ติดตามได้หรือว่ายอดอื่นๆได้นะคะทุกคนและอ้ำก็สำรวจมาแล้วนะคะ แพลตฟอร์มนี้นะคะ เป็นแพลตฟอร์มที่มีอัตราค่าบริการนะคะ ถูกที่สุดในเมืองไทยแล้วค่ะ อีกทั้งก็ปลอดภัยไม่ใช้ password นะคะ ทุกคนก็คือพูดง่ายๆว่าเราสามารถเพิ่มผู้ติดตามเพิ่มยอดวิวอะไรอย่างเงี้ยโดยที่ไม่ต้องใช้ password แพลตฟอร์มของเราได้ค่ะ แต่สิ่งที่อ้ำจะสื่อไม่ได้หมายถึงให้เราไปใช้บริการเพิ่มยอดวิวที่มันต้องมีค่าใช้จ่าย เพื่อให้บทความของเรามันมียอดวิวเพิ่มขึ้น เพื่อให้มีรายได้แบบนี้ไม่ใช่นะคะ แต่กรณีนี้นะคะจะเป็นการสร้างตัวตนสำหรับคนที่เริ่มต้นจากศูนย์นะคะ และอ้ำคิดว่าวิธีนี้นะคะ จะเป็นวิธีที่ได้ผลตอบรับดีแน่นอนค่ะ สมมติอ้ำไปใช้บริการเพิ่มยอดวิวโพสต์เพจนะคะจาก เอส เอ็ม เอ็ม Fastbud ซึ่งทุกยอด conversion นะคะ คือ Account ที่มีตัวตนจริงๆ เป็นคนจริงๆนะคะ พอเขาได้เข้ามาอ่านบทความของเรา เขาชอบเขาก็จะแชร์ต่อค่ะ มันจะเป็น feel เดียวกับที่เราเห็นอะไรแล้วเราชอบ แล้วก็จะแท็กเพื่อนมาดูหรือว่าแชร์ออกไปให้เพื่อนดูอะไรประมาณนั้นค่ะ ซึ่งผลลัพธ์ที่ตามมานะคะ มันคุ้มค่าสำหรับการจ่ายเงินเพื่อเพิ่มยอดวิวจากเพจแน่นอนค่ะ เพราะว่าอ้ำทดสอบมาแล้ว อย่างอ้ำเคยโพสต์ลงเพจที่แชร์บทความเรื่องสกินแคร์ที่สามารถลดสิวได้ภายใน เจ็ด วันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีวัยรุ่นนะคะ Gen Y อะไรเงี้ยที่เขาแชร์ต่อกันออกไปนะคะ หรือว่าแท็กเพื่อนใต้โพสต์เยอะมากๆ ซึ่งอ้ำจะบอกว่าโพสต์นั้นนะคะ มีคนเข้าถึง หนึ่งแสน คนค่ะ ทั้งที่อ้ำซื้อผู้ติดตามไปแค่ สองร้อย คนค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่มองการไกลแบบอ้ำนะคะ อยากให้เพจของเรามันเติบโตขึ้นเรื่อยๆ อยากให้บทความของเรามันมีคนเข้ามาดูเยอะๆ ให้เขาแชร์ต่อไปแท็กเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ลองใช้วิธีของอ้ำได้นะคะ เดี๋ยวอ้ำจะพาทุกคนมาดูหน้าเว็บไซต์ของ เอส เอ็ม เอ็ม Fastbud กันก่อนนะคะทุกคน ถ้าใครนะคะที่อยากดูไปพร้อมๆกันนะคะ สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ อ้ำจะแปะลิงก์ไว้ให้นะ เข้ามาแล้วนะคะ เขาก็จะบอกว่าให้ลงทะเบียนบัญชีผู้ใช้นะคะ หรือว่าให้ลงชื่อเข้าใช้นั่นเอง ถามว่าทำไมต้องมีตรงนี้นะคะ เนื่องจากว่าแพลตฟอร์มนี้นะคะ มีให้ทำ Affiliate ด้วยนะคะทุกคน ถ้าใครอยากรู้เรื่องการทำ Affiliate ของแพลตฟอร์มนี้อีกรอบนึงนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย เดี๋ยวอ้ำจะมาทำคลิปแยกให้นะคะทุกคน เพราะว่ามันก็เป็นการหารายได้ออนไลน์เหมือนกันเนาะ และอีกอย่างหนึ่งอ้ำขอแอบกระซิบไว้ก่อนว่าค่าคอมมิชชั่นเยอะมากๆค่ะ เลื่อนลงมาอีกเขาก็จะบอกว่ารายละเอียดว่าทำไมควรลองใช้บริการของ เอส เอ็ม เอ็ม Fastbud นะคะทุกคน เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะคะ เขาก็จะมีบอกว่าเขาให้บริการสำหรับแพลตฟอร์มไหนว่าไหนบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็น TikTok Telegram Discord Snapchat Instagram Apple Music อะไรอย่างนี้นะคะ คือมีเยอะมากๆ LinkedIn ยังมีนะคะ Steam ยังมี Pinterest ยังมีค่ะทุกคน คือมีเยอะมากๆจริงๆ คืออ้ำขอถามเลยนะคะว่าทุกคนเคยเจอแพลตฟอร์มไหนที่สามารถแบบใช้บริการร่วมกับหลายแพลตฟอร์มได้ขนาดนี้ คืออ้ำไม่เคยเจอนะ นี่เป็นแพลตฟอร์มแรกที่สามารถใช้ร่วมกับพวก Snapchat หรือว่าพวกแบบเออ Telegram อะไรอย่างเงี้ยได้ด้วยนะคะ คืออ้ำแบบว้าวมากๆเลยนะคะถ้าเลื่อนลงมาอีกนะคะ เขาก็จะมีบอกรายละเอียดใช้ เอส เอ็ม เอ็ม กับแพลตฟอร์มไหนเป็นยังไงอะไรเงี้ยทุกคนสามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยนะคะ เลื่อนลงมาอีกนะคะ เขาก็จะบอกว่ารีวิวที่ลูกค้าเคยใช้บริการเนี่ยเขาพูดถึง เอส เอ็ม เอ็ม Fastbud ยังไงทุกคนก็สามารถอ่านได้ แล้วเขาก็บอกว่ามีวิธีการชำระเงินทั้งหมดเยอะมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการหักบัตรหักบัตรวีซ่า PayPal หรือว่า Bitcoin คือมีเยอะมากๆเลยนะคะ ทุกคนก็จะเห็นตามภาพที่อ้ำได้ขึ้นให้นะคะ และก็เขาก็เขียนรายละเอียดที่มันค่อนข้างที่จะครบถ้วนนะคะ ทุกคนสามารถเข้ามาอ่านได้เลยสำหรับใครที่มีข้อสงสัยอะไรยังไงค่ะ และสำหรับการลงทะเบียนนะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ ทุกคนก็แค่ใส่ชื่อผู้ใช้นะคะ อีเมลรหัสผ่านที่ใส่แค่สองรอบนะคะ แล้วก็กดฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะคะ แล้วก็กดฉันได้อ่านและก็เห็นด้วยหลังจากนั้นเราก็สามารถคลิกสมัครใช้งานได้เลยค่ะ เดี๋ยวอ้อมจะพาทุกคนมาสอดส่องราคาเขาดูนะคะ ว่าราคาสำหรับค่าบริการเนี่ยเขาเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวทุกคนมาดูที่ Facebook กันก่อนเลย เพราะว่าอ้ำจะใช้บริการ Facebook นะคะ ตอนนี้นะคะอ้ำเล็งที่แชร์ Facebook ที่เป็นคนไทยนะคะ และเขาก็บอกว่าความเร็วเนี่ยเร็วตามธรรมชาติก็คือมันจะไม่เร็วจนเกินไป ไม่เร็วเป็นบอทอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ไม่ drop นะคะ แล้วก็ไม่มี refill คืออ้ำจะบอกก่อนว่าทางนี้เขาก็จะมีทั้ง refill แล้วก็ไม่ refill แต่ตัวที่อ้ำเล็งอยู่ตอนนี้เป็นแบบไม่ refill นะคะนี่นะคะเขาก็จะบอกว่าราคาต่อ หนึ่งพัน แชร์นะคะ จะอยู่ที่ สามพันสองร้อยหกสิบเอ็ดจุดเจ็ดสิบห้า สตางค์นะคะ ก็จะเท่ากับ สาม บาทต่อ หนึ่ง แชร์นะคะ ซึ่งอ้ำมองว่าถูกมากๆเลยค่ะทุกคน และขั้นต่ำคำสั่งซื้อนะคะ ก็จะอยู่ที่ ห้าสิบ คำสั่งซื้อนะคะ หรือว่า ห้าสิบ แชร์นั่นเองค่ะ อ้ำสนใจอันนี้นะคะ อ้ำก็จะกดสั่งซื้อเลยค่ะ ที่อ้ำได้ยกตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้นะคะ เป็นค่าบริการสำหรับ Facebook เท่านั้นนะคะ ทุกคนยังมีอีกหลายแพลตฟอร์มมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกเอ่อ YouTube Snapchat หรือว่าอะไรต่างๆ ที่อ้ำได้เล่ามาก่อนหน้านี้นะคะ คือมีเยอะมากๆจริงๆ ทุกคนต้องไปดูกันด้วยตัวเองนะคะ คือถ้าใครอยากลองใช้บริการแพลตฟอร์มไหนๆนะคะ ก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ อ้ำแนบลิงก์ของแพลตฟอร์ม เอส เอ็ม เอ็ม Fastbud ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนใครนะคะที่ติดปัญหาอะไรนะคะ หรือว่าติดปัญหาการใช้ในแพลตฟอร์มเว็บไซต์อะไรเงี้ย สามารถทักเข้าไปที่ ไลน์ แอดได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวอ้ำจะเขียน ไอ ดี ไว้ให้นะคะทุกคน ซึ่งอ้ำจะขอสรุปอีกรอบนึงให้เข้าใจกันง่ายขึ้นนะคะ คือการที่เราไปใช้บริการ เอส เอ็ม เอ็ม Fastbud นะคะ เพื่อเพิ่มผู้ติดตามเพิ่มยอดวิวอะไรเงี้ย คือมันเป็นการเพิ่มยอดวิวสำหรับคนที่เริ่มต้นจากศูนย์เท่านั้นนะคะ แต่ว่าหลังจากที่เราได้ใช้บริการแล้วนะคะ อ้ำบอกเลยว่าเราจะได้ผลตอบรับที่ดีกว่าที่เราได้จ่ายเงินไปแน่นอนนะคะ เพราะว่าเขาจะแชร์ออกไป เขาจะแท็กเพื่อนอะไรเงี้ย มันจะทำให้มียอด impression เพิ่มมากขึ้นนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเราก็จะมีคนเข้าไปอ่านบทความของเราเยอะขึ้นด้วย แล้วเราก็จะได้เงินจากบทความนั้นเยอะขึ้น ก็คือเราอาจจะเสียเงินเพิ่มยอดวิวจาก เอส เอ็ม เอ็ม Fastbud แค่ครั้งเดียวด้วยซ้ำนะคะ แต่ว่าเราก็จะได้เงินจากการที่มีคนเข้ามาอ่านบทความของเราเยอะมากๆนะคะ ก็ฝากทุกคนไว้พิจารณากันด้วยนะคะ ก็อีกรอบนึงนะคะ สามารถเข้าไปดูแพลตฟอร์มได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะ อ้ำจะแปะทุกอย่างไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมนะ ถ้าใครอยากดูการทำ Affiliate สำหรับ เอส เอ็ม เอ็ม Fastbud อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้นะคะ เดี๋ยวอ้ำจะมาทำคลิปแยกให้อีกคลิปหนึ่งนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย